กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kiw รีวิวครับวันนี้ วันนี้นะครับ Kiw รีวิวก็จะมา นี่เลย นะครับรีวิวนะครับทำสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ ฉีดสำหรับล้างมือนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องอ่าโควิด สิบเก้า นะครับ มาเยอะมากนะครับ ก็คือทำให้ราคาเจลล้างมือนะครับ กับผ้าหน้ากากอนามัย นะครับ หายากมากนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วก็อยากที่จะหาวิธีการทำเจลล้างมือเองนะครับ ผมแนะนำให้ หาซื้อแอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หาซื้อได้ตามพวกร้านขายยานะครับ ทั่วไป นะครับ อาจจะหายากนิดนึงนะครับ แต่ก็ พอมีขายนะครับ ถ้าเกิดเทียบเท่ากับแอลกอฮอล์ที่มีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ อันนั้นก็อาจจะหายากกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ หาตามร้านขายยาก็มีนะครับ ก็ต้องหากันหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้ผสมอะไรทั้งนั้นเลย แต่ตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามานะครับ ก็เดี๋ยวไว้ตอนหลังนะครับ แต่ในการทำสเปรย์ล้างมือของผมนะครับ ผมไปศึกษามาแล้วนะครับว่าถ้าเกิดแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปผสมกับพวกสารต่างๆนะครับ ก็จะทำให้แอลกอฮอล์เนี่ย ลดประสิทธิภาพของการฆ่าเชื้อโรคนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์เนี่ย ถ้าถูกเจือปนนะครับ เจือจางนะครับ มันก็จะเหลือค่าของแอลกอฮอล์เนี่ยน้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ผสมตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอามาทำไมนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็ดูตอนหลังแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูตอนหลังแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ เอาแอลกอฮอล์นะครับ บางคนมีกลวยนะครับ ก็กลวย กลวยรองน้ำอะครับ อ่า เทน้ำใส่ขวดอะไรอย่างเงี้ยก็หามาได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเทใส่เหยือกดีกว่า นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเทใส่เหยือกนี่ดีกว่านะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่เรา นะครับ แล้วก็เทใส่ขวดเลยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับ อ่า เหลือก็ไม่เป็นไร นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ปิดฝาเลย นะครับ เอ่อ ไอตัวหัวฉีดเนี่ยนะครับ เพื่อนๆอาจจะไปหาซื้อตามร้าน ยี่สิบ บาทก็ได้นะครับ หรือว่าร้านพวกเครื่องสำอางก็มีขายนะครับ ถ้ามันไม่มีนะครับ เอาขวดน้ำหอมที่เราใช้อยู่ที่บ้านนะครับ ขวดน้ำหอมที่เราใช้หมดแล้วนะครับ เอามาใส่ก็ได้นะครับ ให้เป็นขวดสเปรย์ นะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ได้แล้วสเปรย์ฉีดล้างมือนะครับ ก็เราก็ฉีดเลยครับ เวลาอยากจะล้างมือก็ฉีด ปึ๊บ ก็ถูอย่างนี้เลยครับ นะครับ นี่ถูอย่างนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อให้แอลกอฮอล์ระเหยนะครับ อาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นแอลกอฮอล์เพียวๆเลยไม่ได้ผสมอะไรนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ แล้วบางคนถามว่าพี่ เอ้า แล้วไม่ผสมอะไรแล้วถ้าเกิดล้างไปผิวมันแห้งก้านล่ะครับ ผิวมันแห้งก้านพวกนี้เราจะทำไง ก็นี่ไงครับ ก็ ตัวนี้ครับ ทาตอนหลังก็ได้ครับ เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าผู้หญิงทุกคน นะครับ หรือว่า เกือบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มีพวก อ่า สกินแคร์นะครับ ไว้ทาตอน อยู่ในห้องแอร์นะครับ ผิวแห้งหรือว่าทำงานที่ไหนก็ตามแล้วก็จะมีครีมไว้ทาอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเนี้ยถ้าเกิดใครกลัว ว่าผิวแห้งจากการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ตัวเนี้ยนะครับ ทาที่หลัง นะครับ ทาที่หลังนะครับ ให้เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ ที่โดนแอลกอฮอล์ นะครับชำระล้างแบคทีเรียไปแล้วนะครับ ใช้อย่างนี้จะดีกว่านะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ผสมกับแอลกอฮอล์โดยตรงนะครับ ประสิทธิภาพของแอลกอฮอล์เนี่ยก็ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ เพราะว่าตัวนี้เป็น แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้ครับ แค่ไปหาขวดสเปรย์มาแค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆ อาจจะอันเนี้ยอาจจะถ้าผู้หญิงใช้น้ำหอมก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ก็เอามา เป็นรีไซเคิลได้นะครับ ใช้ใหม่ได้นะครับ ก็นะครับ ก็มีแค่นี้ครับ สิ่งที่ผม ยากสุดในตอนนี้นะครับ ก็คือแอลกอฮอล์นะครับ หาแค่แอลกอฮอล์มา แล้วก็ใส่ขวดแค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับ ทำตามขั้นตอนที่ผมบอกแค่นี้ เราก็สามารถป้องกันไวรัสโคโรนาหรือว่าเชื้อโรคต่างๆที่มาติดบนมือเราได้แล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Kiw รีวิวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเท่านี้นะครับ ใครจะทำตามก็ได้ครับ เพราะว่าสูตรนี้สามารถใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ